Charmay fe Charmay kun gar play NC si. Me right gun low pu atta Tao tao playing a ray my Lucy si. Mon pen playing T mar jar parted la Parted a right no charm my kun hui tao tao Mon pen parted Ti U gai gai parted te al ka la Ta tao เดี๋ยววันนี้ชาร์จจาร,ร์พายลูจาร์คนนี้ครีโล่เทวเพวไปที่ลานครัววิ่งจาร์กันจะทานไม่เหียบห้อยดูดีกว่าเดิมนะพี่มันต้องเป็นโซฟาจะได้นั่งสบายทงละเนีนาา่ยนะลานครัววิ่งจาร์ลานจุดีิมากไรเข้าไปเลยลราเร่ สบายดีซ้ำเศร้าสาวัสวด,ดีครัพี่นิกฉันได้พาพิวันมาร์ทามสัญญาล้อนาค่ะซ่องเศร้าที่มาด้วยซื่อยังฉันชื่อยานเฟยค่ะฉันชื่อเซียงลิงคาพิเชฟมีนนันนาค่ะยินดีที่ได้หูจักในงานเฟยและเสียงลิงคอยซื่อไอนิกนาโดยด้วยความที่เจ้าเป็นแม่ควาคอยก็เป็นพอ่อขวของหานนีนาเสียงลิงค่ะพี่ชายเจดี พี่ขอแนะนำตัวนะพี่ชื่อพี่สมชายเป็นพ่อครัวเหมือนพี่นิกนะสามสาวเย็นดีที่เดลูจาร์กน้าค่ะพี่สมเชยเพนด้าที่มาด้วยมีซื่อยังเพนด้าชื่อกรูบาร์ค่ะพี่เนกพี่เนกค่ะมีย่งยานเฟย์เพลงที่เทาทาเพิร์ดมอนคือเพลงอ,อะไรคะเพลงนี้มีซอว่าซ่องฟังคงเป็นเพลงลาวที่สร้างความสัมพันธ์ระหว่างลาวกับไทยนะเจ้า ไปนางก่อนเลยเจ้าเอายังสังมาได้เลยชนูชนละจรนังค่ะชนวงพาร์บาร์นังที่ค่ะามอนังจนกแนีค่ะโอเคเจ้าจัดเต็มที่เลยพี่นิกโอเคไ5 hours later พี่เนคค่ะมีย่างอีกย่านเฟยทอร์แมคเอเนลแผนซี่จัมค่ะอันนี้เป็นข้าวเหนียวไรเบรินาดยเป็นข้าวเหนียวเหมือนกันโลบหลบลบลบกลัวบ้าเดียวมีข้อดีให้เจ้านาดยกาเฟ่ดาวเป็นกาเฟ่ซันซาดลาวที่โด่งดังไปทั่วแผ่นดินลาวข้ามไปฟังไทยเลยนะเจ้าคินเลยดีก่า พีนิกอาร่อยมากค่ะพบใจไล่เดอร์อย่าลืมใจตังค์ด้วยนะโดยชอนคอร์การ์ดนะพีนิกวางวางกลับมาห้าไอ้สอ้มคนด้วยนะซ้ำเศร้า